ฮัลโหลกับสวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ตอนนี้เราอยู่ในช่อง Blackhammm นะครับ และตอนนี้เราอยู่ในเกม Minecraft อีกแล้ว เย้ part นี้นะครับเป็น Minecraft เอาชีวิตรอด part ที่ สาม นั่นเอง และเดี๋ยววันนี้นะครับ เราจะไปลุย อ่าเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ปราสาทเหรอ หรือเป็นบ้านอะไรสักอย่างหนึ่งที่เราไปเจอ part อ่า part ที่แล้วนะครับ ที่มันเหมือนเป็น dungeon อะตอนนี้ผมได้ทำงานกลับมาเอาของแล้วเนาะก็ มีอาวุธนะครับ เพิ่มมาอันหนึ่งเนาะพอดับให้แตก pickaxe อาหารนะครับนี่ แล้วก็อันนี้ก็เป็น backpack นะครับ ก็คือ นี่ฮะ กระเป๋านั่นเอง ส่วนชุดเกราะก็ craft ไปตั้งแต่ part ที่แล้วแล้วเนาะ โอเค เดี๋ยวเราจะเดินผ่านหมู่บ้าน เอ็น พี ซี ไปเลยนะครับ ซึ่งผมทำได้ทำการ mark ไว้แล้วนะ นี่สีชมพูชมพู ผมว่ามันต้องเป็นปราสาทที่ มีของดีอยู่ในนั้นอย่างแน่นอนนะ เพราะมันใหญ่มากเลย เชฟเชฟ โอเค ตอนนี้เราได้มาถึง ตรงหน้ามาแล้วนะครับ ตรงที่เราไปเจอกันใน part ที่แล้วนั่นเองเนาะ ผมว่าผมผมมีตายแน่นอนเลยว่ะ ไม่น่าจะไหว แต่ลองดูอะ ชุดชุดเกราะเราครบอะอาหารครบเซตอะครับ น้องๆ ผมว่าน่าจะไหวนะ โหแม่งลอยฟ้า มันลอย มันไม่ใช่ปราสาทดิเขาเรียกว่าอะไรต้นไม้ไหมเป็นต้นไม้ที่เอ่อสร้างบ้านบนต้นไม้อย่างงี้เหรอ ทางเข้ามาอยู่ตรงไหนเนี่ย เฮ้ยทางเข้าอยู่ไหนฮัลโหลมีใครอยู่ไหมครับฮัลโหล ดูเหมือนว่า เอ่อ จะไม่มีทางเข้านะขุดเข้าไปดิ เฮ้ยทางนี้ก็เข้าได้นะ นี่ครับเราต้องขุดเตรียมทางออกไว้ก่อน เอานี่ไงตรงนี้ก็เข้าได้ เชบมีใครอยู่ไหม เฮ้ยได้ยินเสียงคนยิงพลุด้วย อ๋อตะกี้นี้ถูกแล้วครับทางเข้า เอ่อ ได้ยินเสียงโครงกระดูกอยู่ข้างบนนะ กล่องนี้มีอะไรไหมไม่มี แล้วก็ อันนี้เตาแม่มดอันนี้กล่อง หัวใจ คงทนโอ้คงทนสามการป้องกันสามนี้เจาะทะลุ โอเคเดี๋ยวเราค่อยมาเอานะ เก็บไว้ก่อน เก็บไว้เก็บไว้ จริงๆเราก็ควรจะเปลี่ยนหมวกนะแต่เรายังไม่ต้องเปลี่ยนหรอก โครงกระดูก นี่ไงไงเราเจอมาแล้ว เฮ้ย เฮ้ยมันถือขวาน อู้ถ้าเราโดนตีนี่เจ็บหนักแน่นอนครับถือขวานอย่างนี้ โอ้ย เอามาดิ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 มุมนี้มุมนี้ได้เปรียบว่ะ โอ้ยโอ้ยโหมัน drop ต้นไม้ยักษ์มาเพียบเลยนี่เว้ย หมดแล้วเหรอ โอเคปักท้อครับ อาวุธมันแรงด้วยนะโหวันนี้โคตรสวยอะทุกคน อันนี้มีพุ่งทะยานกับ เบาดูดขุนนกเหรออุ้ยของเหล็กเพียบเลยนะเดี๋ยวเก็บของไว้ดิ เก็บของไว้ที่นี่ เดี๋ยวผมค่อยมาเอาทีหลังนะของอ่ะเดี๋ยวเคลียร์ก่อนนะ อุ้ย เอ้ยเอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้ย มันเป็นพวกวิลเลจเจอร์ โอ้ยโอ้โหโอ้โหมายิงโดนกันเองด้วย เฮ้ยอุ้ยโอ้ my god มันเกิดมันเกิด เออ เอามันเกิดได้ไงเราปักทอไปแล้วนะทุกคน อ๋อเดี๋ยวเรานอนก่อน นึกแล้วเชียวว่าต้องมีตาย คือมันเกิดอัดหลังเราเลยอ่ะ ก็เลยงงว่าตายได้ไงมันเกิดได้ยังไง เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวไอ้พวกนี้ เอาเมื่อกี้นี้มินไอ้ตัวอะไร เอา เอ้ย โอ้โห โอ้ยน่ารำคาญจริง เฮ้ย มาดิ มาดิ มาดิครับ มาดิมาดิ แม่งเอ้ยตีโดนยากมาก เฮ้ยมันตีโดนยากว่ะ เฮ้ย โอ้ย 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 ตาย โอ้โห เกือบตายทุกคน อยู่ดีมันก็มีไอ้พ่อมดวิลเลจเจอร์มาอยู่ตรงนี้เฉยเลย ตอนผมเดินมา โอ้โห ฮะบนนู้น มีแม่มดด้วย โหดนะ ผมว่าโหดแล้วแหละทีเนี้ย ได้อันนี้มาด้วย เครื่องราง ต้องรอเลือดเรารีอ่ะ โอ้โหมันตีแรงกันจังอ่ะ ว่าเราต้องใส่หมวกอันนี้เถอะ ไม่งั้นเรา ไม่ไหวไม่ไหว ชุดเกราะเหล็กก็ไม่ไหวแล้วอ่ะ ดาบเราไม่แรงพอ ผมว่าบนนี้แม่งเกิดเพียบแล้วอ่ะ นี่ไง เฮ้ยเฮ้ย วิลเลจเจอร์ เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เฮ้ย ตีฟรี ตีฟรี มาดิ มาดิ โอ้ย โอ้ เมื่อกี้นี้มันตอนกลางคืนพอดีไง ไอ้ตรงนี้เลยเกิดเลย งั้นเดี๋ยว นี่ครับ เรายกมันได้เนาะ อ่ะ ยกเราไปทิ้งไว้ตรงนี้เลย จะได้ไม่ต้องเกิด อุ้ยเยอะ โอ้โห โคตรเยอะเลยว่ะ เป็นรังโจรกันเลยแถวนี้ ผมไม่มีโล่ด้วย โอ้ยโอ้ย เฮ้ย มึงไม่ยิงโดนกันเองบ้างวะ เฮ้ย เฮ้ย โอ้ย มาแล้วครับ มาแล้วครับ พ่อมด พ่อมด ตีเรื่อยๆครับ อุ้ย โดนพิษ เฮ้ย รู้สึกว่า ต่อให้ปักท็อตมันก็เกิดนะ เพราะว่ามันเหมือนกับเป็นอันเนี้ย มันไม่ใช่รูปตัว summon น่ะ ทุกคน โอ้ย จะตาย ผมว่าเราต้องยกว่ะ โอเค ยกให้มันมาเกิดบนนี้นะทุกคน โหเลือดเหลือสองบ้าบอ ตอบอะไรเนี่ย เดี๋ยวผมต้องรอเรื่อยๆก่อนนะทุกคนแม่งไม่ไหวแล้ว เจ็บตูด เพราะว่าเมื่อกี้เนี่ยข้างล่างแม่งก็เกิดด้วยแน่นอนเลย โอ้โห ยังมีขึ้นไปอีก ไปกล่องแป๊บเฮ้ยหัวใจ เฮ้ยหัวใจ ป๊าบ นี่หัวใจ การหายใจเหรอ โอ้โห ไม่จำเป็นเลย โอเค เดี๋ยวเก็บ นี่ไงไงได้ยินเสียงป่ะ เหมือนเสียงพลุอ่ะ เนี่ยแล้วมันก็จะเกิดครับทุกคน มันไม่จำเป็นว่าต้องปักทอสหรือว่าไม่ปักนะ อันนี้คือมันเกิดได้เลยอ่ะดูดิ ต่อให้กลางวันกลางคืนมันก็เกิดนะ แม่งเอ้ย ยากขึ้นอีก อู้ โอ้ยโอ้ยตกตกตก เฮ้ย เฮ้ย อุ้ยเยอะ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 หนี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  โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้โหพิษ เฮ้ยเหมือนมันจะโดนพิษกันเองด้วยนะ ผมว่าตอนแรกผมว่าผมจะเอาไอ้พวกนี้ไปปั๊มเวลใช่ไหมตอนนี้เรามีไอ้โครงกระดูกขวานใช่ไหมกับไอ้ อันนี้ของอะไรวิลเลเจอร์ป่ะ งั้นถ้าข้างบนเป็นขวานอีกเราก็ทำลายทิ้งได้เลยนะครับเพราะว่า เดี๋ยวมันจะเกะกะเนาะ เราต้องสติครับโหสูงมากว่ะวันนี้ เราต้องรอรอเลื่อนรี โอเค โอ้ยโอ้ยโอ้ย มาดิ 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 อุ้ย ลงไป เออ โอ้ย ยาก แต่ตะกี้ผมเหมือนได้ยินเสียงปูอีกแล้ว แสดงว่ามีมอนเกิดอีกแล้ว มันเกิด มันเกิดเรื่อยๆนะรู้สึก โอ้ย โห ติดพิษอย่างนานทุกคน เดี๋ยวเราขึ้นไปดูก่อน เอาไอ้ ที่มีแต่พวกขวานเนี่ย เฮ้ย มันลงมา อุ้ย แย่แล้ว แย่แล้ว โอ้ย ชิบหายแล้ว เฮ้ย กินไม่ได้ โอ้ยโอ้ย ต้องวนครับ ต้องวนครับ โอเค อุ้ย ถ้าเราโดนตีทีเราน่าจะตายอ่ะทุกคน เอาเชือกตีว่าว โอเค เนี่ยดูดิ ได้ยินเสียงพูอีกแล้ว แม่งเกิดอีกแล้ว คือเราบุกขึ้นไปไม่ได้อ่ะ แม่งไม่ไหว ตอนนี้มืดแล้วด้วย เฮ้ย อันนี้ก็เป็นพลุใช่ป่ะ งั้นผมทำลายอันนี้เลยแล้วกัน โอเค เฮ้ย อุ้ย ตกใจหมด เฮ้ย เฮ้ย โอเค ปักทรอชให้ครบ โอ้ เฮ้ย หัวใจอีกแล้ว หัวใจนี่เดี๋ยวเราค่อยรีครับ อันนี้การป้องกันเหรอ เอาเฮ้ย ทิ้งทำไมเล่า มาใส่ โอเค ใส่แทนเลย โอเค แล้วก็เก็บพวกนี้ไป มีเชือกให้ด้วย ข้างบนนี้น่าจะเป็นชั้นสุดแล้วปะ ขึ้นไปเลย ไม่มีใคร คือ อ๋อ ข้างบนนี้น่าจะเป็นชั้นฟรีแน่เลยทุกคน ก็บนนี้ไม่มีอะไรนะ เดี๋ยว เปิดกล่องดิ กล่อง เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อู้ ชุดเพชร อันนี้ทนธนู อันนี้อนุภาพหนึ่งอ๋อ อันนี้ไม่ดี แต่ว่าเจอชุดเพชรดีว่ะทุกคน เจอหัวใจอีกด้วย ดาบ อะไรเนี่ย เลเชอร์เบน ประจุไว อุ้ย หัวใจ หัวใจเพียบเลยอ่ะทุกคน แล้วก็ ทิ่มแทงสามเลยเหรอ อันนี้แอปเปิล เฮ้ย แอปเปิลอะไรอ่ะ อันนี้แอปเปิลอะไรทุกคน ลองกินดูป่ะ เออ เดี๋ยวลองพิมพ์ดูก่อนนะ อ๋อ อันนี้ ทำยังไงอ่ะ ทำไม่ได้ด้วย เหมือนจะทำไม่ได้นะทุกคน ลองกินดู โอ้ ก็จะได้โชคกับ เร่ง อ๋อ โอเค เดี๋ยวเอาไปข้างหน้าเจอ เดี๋ยวจะเก็บไว้แล้วกันนะ โอเค เดี๋ยวเราดูของครับ อันนี้เมล็ดฟักทอง เมล็ดฟักทองไม่จำเป็นเนาะ เรามีฟักทองแล้ว แตงโม แตงโมจำเป็น จริงรองเท้าหนังพวกนี้ไม่ไม่จำเป็นเลยทุกคน ต้นไม้นี้เอาไปด้วยดาบ โอเค แล้วก็ ผมจะเอาอันนี้ไปด้วย นี่ ฝั่งนี้ก็ เลสโตน โก เอ่อ แท่งเหล็ก ขนมปังกินเลยแล้วกัน ดินปืนก็เอาไปด้วย ที่เหลือก็ไม่จำเป็นนะ เอาอันนี้ไปด้วยแล้วกัน โอเค ส่วนอันนี้ก็ เชือกเหรอ เดี๋ยวเราเก็บ ว่าหัวใจใช้ไปเลยดีกว่า มันเกะกะนะ โอเค เก็บ เก็บ เฮ้ยเสียดายไม่น่ากินแอปเปิลนั้นไปเลยอะดูดิ มันเพิ่มขุดแล้วก็อันนี้ด้วยนะ แผ่นซีดีไปด้วย อ่า เชือก แล้วก็เอาอันนี้ไปด้วย อุ้ย อู้ เชิด ตกจากที่สูง ตกใจหมด นี่ครับ ขโมยหมดทุกอย่าง อ๋อ อันนี้กล่องขวางอีก เฮ้ย ได้อยู่ โอเค แล้วเดี๋ยวบันไดลง อ๋อ อู้ ได้โคตรเยอะ กล่องนี้มีเหล็ก ธนู อันนี้เรามีแล้ว อันนี้ อันนี้ อ่า แค่นี้พอ หมดยังหมดแล้วมั้ง แล้วชั้นไหนวะที่ผมเอากรงไปวางไว้อะ ชั้นนี้หรืออีกชั้นหนึ่ง เดี๋ยวบันไดลง น่าจะเป็นชั้นนี้วะ จำได้ว่าเอากรงไว้ข้างๆนะ อ๋อ นู่นๆ ชั้นบน อันนี้มีอะไรบ้าง เฮ้ย กระเป๋าเต็มแล้ว กระเป๋าเก็บได้น้อยมาก ดินทิ้งไปเอา โอ้ย มืดมาก โอเค น่าจะหมดแล้วนะ อันนี้ก็ลงมาล่างสุดแล้วเนี่ย เออถ่านเนาะถ่านเราไม่เอาอะ name tag name tag มา โอเคแค่นี้แหละ เหล็กก็เต็มแล้ว โอ้เราไปข้างนอกแม่งมืดอะดิประเด็น ว่าดันเจียนน่าจะมีแค่นี้นะทุกคน โอ้ยากเย็น แชป ว่าดันเจียนมีแค่นี้อ่ะ โอ้โหโอเคนะครับท่านผู้ชมทุกท่าน คลิปนี้ผมว่าไว้แค่นี้ดีกว่านะตอนนี้เราก็ไม่อย่าเรียกว่าดันเจียนเลยมันเป็นบ้านต้นไม้ของเอ่อพวกอะไรสักอย่างหนึ่งนี่แหละ ผมว่าคลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับผมตอนนี้เราก็ได้เคลียร์ที่นี่ไปแล้วเรียบร้อยนะ งั้นเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับใครที่เอ่อมีอะไรอยากจะพูดคุยนะครับมีลิงก์ Discord ของผมนะครับอยู่ใต้คลิปนะครับก็เข้ามาพูดคุยนะครับมาสอบถามกันได้นะครับผมแล้วก็ฝากกดไลค์ กดติดตามให้ด้วยนะครับถ้ายิ่งกดไลค์เนี่ยก็คลิปก็สามารถแชร์ออกไปได้เยอะนะครับถ้ายิ่งไลค์เยอะๆเนาะ ก็ขอบคุณมากนะครับบ๊ายบาย